วุ้นเส้นเปิดสถานที่แห่งความทรงจำโรงแรมหรูห้าดาวราคาต่อคืนไม่ธรรมดา ขึ้นแท่นเป็นว่าที่เจ้าสาวคนล่าสุดของวงการบันเทิงแล้วสำหรับวุ้นเส้นวิริฒิพาภักดีประสงค์ เพราะตอนนี้เธอถูกเฟ้นหนุ่มนักธุรกิจนิกธนภูมิกุลคุกเข่าสวมแหวนขอแต่งงาน หลังจากคบหาดูใจกันมานานถึงสี่ปีล่าสุดวุ้นเส้นได้ออกมาโพสต์ภาพบรรยากาศสถานที่แห่งความทรงจำโดเมน แอล อี เอส Creer เป็นโรงแรมหรูระดับ ห้า ดาวอยู่ห่างจากสนามบินปารีสขับรถมาราวๆหนึ่งชั่วโมงสามสิบนาที เลขราคาค่าห้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะราคาต่ำที่สุดจะอยู่ราวๆ สองหมื่น ล้านต่อคืนนั่นเอง และยังเป็นสถานที่ที่มีคู่รักมาเวอรือไพรส์ขอแต่งงานกันหลายคู่เลย ทีมงานที่นี่ ดอท คอม ขอแสดงความยินดีกับว่าที่บ่าวสาวอีกครั้งนะคะ